ถามหน่อย ได้ข่าวมาบอกว่าสังขยาชาไทยมาอร่อยที่สุด
สุดสุด
จะมีจริงอ่ะ
สุดสุดถาม
มาสอนหนูทำหน่อยดิ
ถ้าใครได้กินของมาเนี่ยนะบอกเลยว่า ไม่ต้องไปกินของคนอื่น
เดี๋ยวไปดูกันว่าสังขยาชาไทย ของดิฉันจะออกมาเหมือนคุณแม่ไหมนะ
ใบเตย
ใบเตยใบเตยใช่นะคะตอนนี้ คุณแม่ก็ ให้ล้างใบเตยนะคะ นี่นะเนี่ยสกปรกก็ต้องล้างออกให้หมด และนี่ก็คือใบเตยที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะไปทำขั้นตอนต่อไปกันต่อไปเป็น ตัดใช่ป่ะมา ตัดเท่าไหนอะมา
จริงๆเวลาตัด
เอาไปป่ะ
ลูกรวมกันเลยสองอันอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ ตัดอย่างนี้นี่ จริงๆขั้นตอนอื่นเขาไม่ต้มไม่ตัดไม่ล้าง ใช่ไหม
อ๋อ
แต่ของเราอ่ะเราเพิ่มขั้นตอนเรื่องการต้มเข้าไปต้มกับน้ำกับเกลือ ต้มคืออะไร เพื่อป้องกันการเหม็นเขียว
อ๋อโอเค
เราก็สะอาดอีกรอบด้วยนอกจากล้างแล้วยังต้องต้มให้สะอาดอีกฆ่าเชื้อ คิดดูดิความสะอาด2
อืม
ต่อ 3 ต่ออันนี้คือคิดขึ้นมาเอง ต้มกับน้ำเกลือฆ่าเชื้อแล้วก็ดับกลิ่นเหม็นเขียว
เป็นเทคนิคที่ คุณแม่เจอเองนะคะทำเองถึงได้บอกว่าเป็นสังขยาที่อร่อยที่สุดในปัตตภี และนี่ก็คือ ใบเตยที่ตัดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวต่อไปก็จะไปทำการต้มน้ำ รอน้ำมันเดือดนะ ไปก็จะเป็นขั้นตอนในการปั่น ก็เอาใบเตยที่เราต้มเสร็จแล้วในน้ำเกลือ ใส่ เสร็จแล้วก็จะใส่น้ำอันนี้น้ำใบเตยที่เราต้มไว้นะ300 ml
ยุเคยทำหลายรอบแล้วนะ สวัสดีนะคะทุกๆคน
ใส่เข้าไปเลย
คุณจิราพรสวัสดี
เบอร์ 1ปั่น
เหม็นเขียวอันนี้ยุคิดเองนะคะว่าการที่เราต้มเนี่ยมันน่าจะไม่เหม็นเขียวแล้วก็จริงค่ะ
จะเป็นใบเตยที่ปั่น เสร็จแล้วนะ ทุกคน โอ้แต่กลิ่นเหม็นเขียวมากเลย
เพราะ ก่อนหน้า
ต้องกรองให้ได้300 ml นะทุกคน
บีบด้วยลูกบีบ
บีบมือเลยเนาะ
ต้องบีบต้องคั้นใช่สิ
มือเลย
หมุนหมุน หมุนตัวกรอง
เดี๋ยวแป๊บนึงร้อนเนี่ยร้อนเนี่ย 300ป่ะ
ยังร้อนอยู่เหรอ
300ได้อยู่
ก็หมุนไงมันต้องให้นี่ไม่นั้นเดี๋ยวมันไม่เขียวเดี๋ยวเวลาเราทำสังขยามันไม่เขียว
ร้อน
จะทำขนมมันจะอะไรแล้ว
อันนี้นะ